สวัสดีครับ จากห้างหุ้นส่วนจำกัดไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ วันนี้ผมจะพามาชมตัวอย่างโรงผลิตน้ำดื่มนะครับ ตราหยดทิพย์นะครับ ตั้งอยู่ที่บ้านนาอุดมนะครับอำเภอ ศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ ก็เป็นโรงน้ำผลิตน้ำดื่มบรรจุขายเพิ่งเปิดใหม่นะครับ ติดตั้งโดยหจก.ไทยวอเตอร์สโตร์นะครับ อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านนอกของ โรงผลิตน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปชมกระบวนการผลิต น้ำดื่มนะครับ ด้วยระบบ RO แล้วก็ฆ่าเชื้อด้วยแสง UV นะครับ ในส่วนของโรงเรือนนะครับ ก็จะใช้น้ำบาดาลนะครับ มาผลิตเป็นผ่านระบบ RO แล้วก็ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV นะครับ มาผลิตบรรจุขายนะครับ ซึ่งแหล่งน้ำลูกค้าก็นะครับ จะมีบ่อบาดาลนะครับ เจาะแล้วก็ใช้ ปั๊ม submerse ด้วยพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ดูดน้ำขึ้นมาพักไว้ บนหอสูงนะครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยจากแท้งน้ำลงมาตามท่อ 2 นิ้วนะครับ ก็จะมาที่โรงผลิตน้ำตรงนี้นะครับ <coughs> เดี๋ยวผมพาไปชมกระบวนการ กรองข้างในนะครับ นี้เป็นส่วนของด้านหน้านะครับ ตรงกลางตรงนี้ก็จะเป็นห้องบรรจุนะครับ ขวดน้ำถังน้ำนะครับ เดี๋ยวผมจะไล่ตั้งแต่จุดเริ่มต้นของกระบวนการกรองก่อนนะครับ ด้านหลังของโรงผลิตน้ำก็จะเป็น ห้องเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับ ในส่วนของน้ำบาดาลนะครับ เราจะต่อท่อนะครับ จากแท้งน้ำยกสูงมานะครับ ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ จะ ไปที่ แท้งเก็บน้ำ บาดาลก่อน2ใบตัวนี้นะครับ เป็นถังสต็อกน้ำดิบนะครับ ซึ่งตัวนี้เราจะมี ชุดจ่ายเติมคลอรีนเพื่อฆ่าเชื้อโรคในน้ำนะครับ ก็ จะมีปั๊ม ฟีด ดูดจ่ายคลอรีน เข้าไปในเส้นท่อนะครับ เพื่อที่จะเติมน้ำยาคลอรีนเข้าไปในถังน้ำดิบเพื่อฆ่าเชื้อโรคต่างๆในน้ำก่อนเบื้องต้นนะครับ แล้ว จะมีการเติมนะครับ ปรับค่า pH ด้วยผงโซดาแอดมินนะครับ ก็จะฟีดเข้าไปพร้อมกับคลอรีนนะครับ ไปสต็อกในถังน้ำดิบก่อนนะครับ กระบวนการต่อไปนะครับก็จะมีการ สต็อกน้ำไว้เพื่อฆ่าเชื้อโรคแล้วก็ปรับค่า pH ให้น้ำเป็นด่างก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีปั๊มนะครับดูดน้ำดิบจากถังสต็อกน้ำบาดาลนะครับ ส่งจ่ายเข้าไปที่ชุดถังกรองไฟเบอร์กลาสนะครับ ซึ่งถังกรองไฟเบอร์กลาส3ถังนี้จะเป็นการปรับสภาพน้ำเบื้องต้น ก็จะมีการกรองกำจัดพวกสนิมเหล็กนะครับ แล้วก็กรองกลิ่น กรองสารพิษสารเคมีคลอรีนนะครับ ส่วนถัง 3 จะเป็นการกำจัดพวกคราบหินปูนนะครับ เพื่อลดความกระด้างในน้ำ เสร็จแล้วน้ำจะ ไหลไปผ่านไปที่ตัว ชุดเครื่องกรองน้ำระบบ RO นะครับ รุ่นนี้จะเป็นระบบ RO ที่มีไส้กรอง RO membrane อยู่ 4 ตัวเป็นขนาด 4 นิ้ว ยาว 40 นิ้ว 4 ตัวนะครับ ก็จะเป็นระบบกรองน้ำที่สะอาดบริสุทธิ์และทันสมัยนะครับ ตัวนี้จะมีกำลังการผลิตน้ำได้ 1,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ หรือ 24,000 ลิตรต่อวันนะครับ พอน้ำผ่านกระบวนการเครื่องกรองระบบไส้กรอง RO membrane นะก็จะได้น้ำที่สะอาดบริสุทธิ์นะครับ ก็จะถูกสต็อกไว้ในแท้งเก็บน้ำนะครับ 2,000 ลิตร 4 ใบนะครับ กระบวนการต่อไปนะครับก็คือมีปั๊ม 1 ตัวนะครับ เป็นปั๊ม ดูดน้ำเพื่อ ส่งเข้าไปในห้องบรรจุขวดนะครับ ก็จะมีการผ่านไส้กรองเพื่อดักสารแขวนลอยนะครับ สิ่งเจือปนอาจจะมี อยู่กับน้ำอยู่ในถังน้ำต่างๆ ก็จะถูกดักไว้ด้วยไส้กรอง 5 ไมครอนนะครับ ก่อนที่จะ ส่งเข้าไปที่ห้องบรรจุขวดนะครับ อันนี้ก็เป็นภายในบริเวณ ห้องผลิตน้ำดื่มนะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมห้องผลิต หรือว่าห้องบรรจุขวดนะครับ อันนี้เป็นน้ำถังเพชรนะครับ ขนาด 18.9 ลิตรนะครับ อันนี้จะเป็น ด้านหน้าของห้องบรรจุขวดนะครับ ก็จะมีช่อง ลำเลียงถังน้ำที่บรรจุแล้วออกมาสต็อกด้านนอกนะครับ พร้อมที่จะส่งขายนะครับ ปั๊มน้ำนะครับก็จะสูบน้ำ RO หรือว่าน้ำดื่มนะครับผ่านเข้ามาที่ตัว เครื่องฆ่าเชื้อด้วยแสง UV หรือแสงอุลตราไวโอเลตนะครับขนาด หลอด 40 วัตต์นะครับก็จะเป็นการฆ่าเชื้อในขั้นตอนสุดท้ายนะครับ ก่อนที่จะบรรจุขวดและก็ถังน้ำบรรจุขายนะครับ อันนี้ ก็จะช่วยในการฆ่าเชื้อพวกแบคทีเรียจุลินทรีย์ต่างๆนะครับซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับหลังจากที่ใช้สารคลอรีนในการฆ่าเชื้อในเบื้องต้นแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นช่อง ลำเลียงขวดนะครับที่ล้างถัง ภายนอกแล้วก็ล้างภายในฉีดน้ำล้างก็จะป้อนเข้ามา ในช่อง ห้องบรรจุนะครับผ่านช่องนี้ไปนะครับ ด้านในครับก็จะ มีตู้กด จ่ายน้ำแบบตั้ง เวลานะครับก็จะมีเครื่องบรรจุน้ำขวดเล็กขนาด 350 ซีซีนะครับถึง 750 ซีซีนะครับเป็นหัวบรรจุ ขนาด 24 หัวนะครับ เสร็จแล้วก็จะเป็นหัวบรรจุน้ำ ขนาด 1,500 ซีซีนะครับ 12 หัวนะครับตรงนี้เสร็จแล้วก็จะเป็นโซนของ หัวบรรจุน้ำถัง 18.9 ลิตรนะครับ 2 หัวนะครับก็จะมีรางเลื่อนซึ่งลูกค้าได้ทำรางเลื่อนเองนะครับ เพื่อที่จะรองรับสไลด์นะครับถังน้ำที่บรรจุแล้วออกไปนะครับด้านนอกของห้องบรรจุนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น ที่ปิดฝาขวดซีลคอถังน้ำนะครับด้วยไอน้ำนะครับ อันนี้ลูกค้าก็ทำเป็นเคาน์เตอร์นะครับ สูงประมาณ 90 เซนนะครับก็ ความลึกอยู่ที่ประมาณ 70 เซนนะครับเพื่อที่จะวางเครื่องบรรจุ ขวดแล้วก็ถังน้ำนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโซนสต็อกที่วางถังน้ำที่บรรจุแล้วนะครับ นี้แบรนด์ของลูกค้านะครับยี่ห้อหยดทิพย์นะครับ ขวดค่อนข้างถังน้ำก็ต้อง ใส สวยงามนะครับ ส่วนบริเวณล้างถังนะครับ ก็ จะมีการล้างถังภายนอกถังขนาด 18.9 ลิตรก่อนนะครับ มีเครื่องขัดแปรง นะครับ ภายนอก พร้อมมอเตอร์นะครับ เสร็จแล้วก็จะมีการ ปั่นความสกปรกด้วยเครื่องปั่นเอ็นภายในนะครับ เพื่อล้าง ปั่นสิ่งสกปรกที่เกาะอยู่ในถังน้ำนะครับ เสร็จแล้วก็จะมาฉีดน้ำล้าง ด้วยเครื่องฉีดน้ำล้างภายในนะครับ อันนี้ล้างได้ทั้งขวดเล็กแล้วก็ถังใหญ่นะครับ ก็เสร็จสิ้นในการกระบวนการผลิตนะครับ ก็ ฝากลูกค้าที่อยู่บริเวณบ้านนาอุดมนะครับ ก็สามารถที่จะ สั่งน้ำถังนะครับ คุณภาพสะอาดมาตรฐานอย.นะครับ ในราคา ไม่แพงมากนะครับ มีหลายขนาดที่ลูกค้าจะทำมีทั้งขวดขนาด 600 ซีซี 1,500 ซีซีนะครับ แล้วก็น้ำถัง 18.9 ลิตรนะครับ ค่าน้ำที่เราวัดได้นะครับ ค่า TDS อยู่ที่ประมาณ 9 ppm นะครับ ค่าของน้ำดิบอยู่ที่ 223 ppm นะครับ ก็ค่อนข้างที่กรองสะอาดมากนะครับ มีสารละลายปนเปื้อนในน้ำค่อนข้างที่จะต่ำกว่ามาตรฐานที่อย.กำหนดไว้นะครับ ไม่ให้เกิน 500 ppm นะครับ ผ่านระบบ RO มาแล้วเหลือ 9 ppm นะครับ ค่า pH เราวัดได้อยู่ที่ประมาณ 7.5 นะครับ ซึ่งน้ำมีความเป็นกลางนะครับ รสชาติน้ำจะออกมา อยู่ในมาตรฐานของมาตรฐานอย.นะครับ ก็กำหนดค่า pH ไม่ให้เกิน 8.5 นะครับ ถ้าต่ำกว่า ไม่ให้ต่ำกว่า 6.5 นะครับ ค่า pH ตัวนี้นะครับ ก็ ใครที่สนใจนะครับ สั่งน้ำถังนะครับ ตราหยดทิพย์นะครับ ก็ สามารถสั่งติดต่อมาที่โรงผลิตน้ำดื่มได้เลยนะครับ โรงน้ำค่อนข้างที่ทำสะอาดนะครับ แล้วก็ อยู่บริเวณ สิ่งแวดล้อมดีนะครับ ก็ข้างๆก็จะเป็น ที่ปลูกผักนะครับ ปลอดสารพิษนะครับ นี้ด้านข้างของโรงเรือนนะครับ โรงเรือนก็ขนาดกว้างประมาณ 8 เมตรนะครับ ยาวประมาณ 14 เมตรนะครับ นี้ในส่วนด้านหน้านะครับ นี่ข้างหนึ่งนะครับ ข้างหนึ่ง อันนี้ดูชมวิวด้านนอกนะครับบ้านลูกค้านะครับ อันนี้คน ลุงนะครับ ญาติเจ้าของนะครับ คนที่จะขายน้ำเป็นกำลังหลักนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับก็ เป็นโรงน้ำนะครับตั้งอยู่ที่บ้านนาอุดมนะครับ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับจังหวัดหนองบัวลำพูนะครับ เดี๋ยวผมขอจบการรีวิวแล้วก็การเยี่ยมชมโรงผลิตน้ำดื่มนะครับไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ